สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง BCNK สามสิบแปด ที วี ค่ะ กับเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะของชาวไทยเรานะคะ ขึ้นเข้าสู่พฤศจิกายนกันแล้วนะคะ ก็หลายๆคนนะคะก็ตั้งหน้าตั้งตารอการทำกระทงกันนะคะ ใช้ใบตอง มาห่อนะคะ แล้วก็ในการพับนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยนะคะ มาประดับให้เป็นเขาเรียกว่ากระทงดูมีสีสันโดยสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะจัดตรงกับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนวันศุกร์ของเรานั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่เรียกได้ว่าทุกคนก็คงจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องเป็นการลอยกระทงของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หรือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ก็คือเป็นการนำกระทงนะคะไปลอยใน แม่น้ำคงคานะคะ เจ้าแม่ธรณีนั่นเอง นะคะ ก็เรียกได้ว่าลอยเพื่อให้คลายปลดทุกข์ให้เจอแต่สิ่งดีๆ ให้มีแต่เขาเรียกว่า ใช้ชีวิตที่ดีและให้มีความสุขโดยที่ไม่ต้องแบบคลายเครียดอะไรมากมายจนเกินไปเนาะนะคะ ก็อันนี้คือความรู้ดีๆนำมาฝากนะคะ กับเทศกาลวันลอยกระทงนะคะ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งมีอีกหนึ่งอย่างนะคะในเทศกาล ลอยกระทง เขาก็จะมีทั้งเกี่ยวกับประเพณีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการลอยโคมนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นที่เรียกได้ว่า นอกจากลอยกระทงทางน้ำแล้ว ก็จะมีการลอยกระทงแบบลอยโคมขึ้นสู่ฟ้าเพื่อเป็นการอวยพรให้ตัวเองหรือว่าให้ตัวเองนั้นเนี่ยได้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตที่ดีแล้วก็ แบบอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องความลงความรักหรือว่าเรื่องการเดินทางอะไรก็แล้วแต่เรื่องสุขภาพนี้นะคะ ก็สามารถขอได้ให้ตัวเองนั้นได้มีความสุขใช้ชีวิตแบบร่มรื่นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะ ความที่ทุกคนเนี่ยเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ เพลงลอยกระทงอ่า เชื่อว่านะคะลอยกระทงเนี่ยเพลงลอยกระทงก็จะมีทั้งแบบไทยเดิมแล้วก็เพลงแบบทางสากลก็มีอ่าลองไปฟังกันดูเนาะนะคะเพลงลอยกระทงนะคะก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าแต่งเป็นการแต่งบทเพลงเพื่อเขาเรียกว่าขนบประเพณีของเทศกาลลอยกระทงเพื่อให้ดูมีสิริมงคลเพื่อให้เป็นเขาเรียกว่า ความเป็นมาแล้วก็เป็น บทเพลงที่ให้พี่น้องทุกๆคนเนี่ยได้มารำวงรำวงในวันลอยกระทงแล้วก็เพลงก็ต่างกับ ขึ้นสิบสองค่ำ อ๋อขออภัย ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นเองนะคะก็จะมีบทเพลง วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำตะลองเต็มตลิ่ง พวกเราชาวทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง <laughs> นี่ก็คือเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นเพลงเนื้อเพลงไทยแต่มันจะมีแบบเขาเรียกว่าสากลก็มีนะ November The Moon Moon Shine ลอยกระทงลอยกระทงเออจำได้แค่นี้แหละแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าขนบธรรมเนียมแล้วก็เป็นเพลงของประเพณีของคนไทยเป็นเชื้อสายจีนเป็นเชื้อสายแบบว่า ยุโรปที่เขาแบบว่า ต่างมีการ นอกเหนือจากว่าลอยกระทงผ่านแบบลอยน้ำไปแล้วก็จะมีการลอยกระทงหรือว่าเป็นการลอยโคมเพื่อท้องฟ้าประมาณนี้เนาะนะคะก็ ข้อมูลก็อาจจะประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ลองไป search ใน Google ดูกันแล้วกันเนาะว่าความเป็นมาของลอยกระทงมันเป็นอย่างไรอะไรยังไงเนาะก็ เชื่อว่าเนื้อหาเยอะแยะมากมายเพื่อนๆก็น่าจะเรียนรู้กันมาหมดแล้ว ประมาณนี้กันนะคะเอาล่ะยังไงค่ะก็วันนี้ วีเจโจ้นะคะก็แต่งตัวแบบว่า ผ้าขาวม้าไทยให้ดูสวยงามสะพรึงทีเดียวนะคะแล้วก็มีดอกมงดอกไม้ประกบที่บนศีรษะนี่ก็เป็นอะไรที่เลิศมากแล้วนะคะก็แบบว่า สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ประมาณนี้นะคะอ่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะฝากให้เพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ในการ support ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของ วี เจ โจ้เหล่านี้นะคะจะได้ทำคลิปออกมาได้แบบว่าสวยๆงามๆเก๋ๆในคลิปอื่นๆมากมายอย่างนี้นะคะก็ติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีคลิปอะไรดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่อง BCNK สามสิบแปด ที วี ใน YouTube นะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สามารถคอมเมนต์หรือกดไลค์ให้กันเยอะๆนะคะ เพื่อจะได้นำคลิปดีๆเหล่านี้นะคะ ไปปรับปรุงในการใช้ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจให้น้องโจ้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการ BCNK สามสิบแปด ที วี ในช่วงของเทศกาลวันลอยกระทงขอให้เพื่อนๆมีความสุขตลอดไป แล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาการเดินทางของตัวเองให้ดูดีมีความสุขตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอให้มีความสุขกับวันลอยกระทงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ